สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนะ TheDJGoodgamer นะเราก็มาอยู่ต่อที่ part ที่2นะฮะ part แรกนะครับรู้สึกว่าปัญหาเกี่ยวกับเกมนะคือเขาปิดปรับปรุงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือว่าเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตผมก็ไม่รู้นะครับ ครับไป lobby list นะฮะ เต็มว่ะ เฮ้ยไม่เอาด่านนี้ครับไม่ชอบเอากำอ๋อ team death ไม่ เอาด่านนี้ครับเดี๋ยวหาก่อนหาด่านก่อนนะฮะ โอเคนะเราเจอด่านแล้วด่านซอมบี้นะฮะโอเค ดูที่หลบอ๋อเป็นด่าน อะไรว่า Flash mini ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะฮะด่านอะไรนะครับโอเคฮะ ตัด โอเคครับจะถึงตาเราแล้วนะฮะโอเคเตรียมตัว ไปเลย ทิงเกิล เรามาดูทิงเกิลนะฮะ กระสุนอยู่ไหนว่า กระสุนนะครับไป ตรงนี้ห้ามตกนะถ้าตกแล้วคือตายเลยนะฮะ ค่อยๆครับ โอเค เย้ เราไม่เป็นนะดีใจด้วยนะครับ เราจะขึ้นไปตรงนี้ได้หรือเปล่าวะกลัวตกวะ โอ้ ขึ้นไม่ได้แล้วฮะ เอ้ย อยู่นิ่งวะใช่ไหมวะ อ๋ออยู่นิ่งนะครับอ๋อเข้าใจแล้ว เมื่อมันอยู่นิ่งครับเราต้องจัดการนะฮะ ถือมีดขึ้นมาครับแล้วเราก็ หนีครับ <laughs> เราจะไม่สู้นะฮะเราจะไม่ยิงแต่ยิงระยะไกลก็ได้ครับ ไหนวะอ่ะจะยิงจากระยะไกลก็ได้ฮะ แต่เราจะไม่ยิงครับเปลืองกระสุนฮะเราจะไม่ช่วย ซื้อเมื่อไหร่ล่ะ บาซูก้าอ่ะเอามาดึงออกมาเลย เอามันตายแล้วว่ะ ไปเลยเพื่อนเฮ้ยอยู่ด้านหลังวะไม่ครับ เอายิงไม่ได้แล้วว่ะกระสุนหมด ไหนต่อวะ sniper เนี่ยเขาเรียกว่ารถแรงนะแรงมากเลย แต่ซอมบี้มันวิ่งเร็วครับ เย่ หลบอย่างเดียวครับ ต่อไปผมอาจจะเป็นก็ได้นะครับ หุ่นยนต์สังหาร เกมหุ่นสังหารนั่นเองครับ เดี๋ยว ตรงนี้มีที่หลบปะวะ โอ้ yeah อูลาลา no โอเคครับ เราเป็นซอมบี้นะฮะ เมื่อเราเป็นซอมบี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือนะฮะ วิ่งนั่นเองนะครับ ขึ้นไปดี ขึ้นไปไงดีครับ โอ้ yeah ขึ้นยากแล้ว โอ้ โอ้ลาลา yeah come on come on guy baby no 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 ไม่ เออ โอเคครับคราวนี้เราจะไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้วนะฮะ ขึ้นไปนะฮะแล้วก็หากระสุนนะกระสุนอยู่ไหนวะ กระสุนอยู่นั่นเองนะครับวิ่งไป ไปเอาครับพอเราได้แล้วนะฮะเราให้เรานะฮะทำการ วิ่งเข้าไปในโพรงนะครับ วิ่งเข้าไปแล้วเราก็หลบนะฮะตรงนี้นะครับ เข้ามานะถือปืนเวพอนล้อก่อนเลยครับเพื่อจะมีตัวอะไรโผล่มานะครับ เก็บกระสุนปืนนะฮะ เก็บทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ้าว โอ้ยโอ้ลาลา ตรงนี้ก็เสี่ยงนะฮะ เสี่ยงมากด้วย เสี่ยงต่อการโดนซอมบี้ด้วยครับตรงนี้เนี่ย มาทำไมวะอ๋อมาขึ้นตรงนี้นี่เองนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นได้หรือเปล่าเรามาลุ้นกันครับ ขึ้นได้ครับ ภาคภูมิใจมากครับ ไรเฟิลยิงรอเลยครับไรเฟิลนะไปนู่นเลย เดี๋ยวนะฮะบาซูก้าโอ้ย มามามาไม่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  เออ yeah <laughs> No Victorian say yeah. Oh no fake pen โอ้แหลกนิดแหลกมากๆฮะ เราเกินแล้วเผื่อชีอื้อ <laughs> ทำไงถึงจะได้เนี่ย ยิงอะไรข้างหนาฮะ เหลือ2คนนะฮะ โอ๊ย <laughs> มันแหลกเหลือเกินนะฮะหรือว่าไปที่อื่นดีกว่า โอเคฮะเจอที่แอบใหม่ครับตรงนี้ครับโอเค เย้ ถึงแอบไปนะก็ต้องฆ่าได้สักตัวนะครับเราจะไม่แอบนะเราต้องแบบที่มีคนเยอะๆอ่ะ ที่มันเห็นแล้วจุดเด่นนะทำไงฮะ ตรงนี้ก็ไม่น่าครับ ตรงไหนวะ4 1โอเคครับ โอ้เย่เกือบแล้ว ขึ้นไปเลยเพื่อน ขึ้นไงวะ โอ้พระเจ้า no no got ready ขึ้นไป โอเคครับเป็นต่อฮะ ไปไหนต่อวะเดี๋ยวหาก่อนเจอแล้ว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 เย้ ได้แล้วโว้ยเจอแล้วเจอหนึ่งตัวแล้วเจอหนึ่งตัวแล้วกระหืนกระหายอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ต้องได้เว้ยต้องได้ ลงมาแล้วมันลงมาแล้ว อีลำยองอีลำยองอียำดองอียำดองยำดอ อะไรวะ เอาละครับตอนนี้สถานการณ์ครับหัวหน้าทีมเรานะคนแคะแต่ไม่แคะนะครับ นะกำลังนำโด่งครับ เลือดนะครับ เลือดเหลือน้อยมากครับ ฆ่าได้3ตัวตาย6ครั้งครับมาแล้วครับกระโดดครับมองไม่ทันเลยเวียนหัวเลยฮะ โอ้ไม่นะเอาใหม่เลยมาไม่นะไม่ โอเคครับเรามาหาที่หลบใหม่นะฮะ หากระสุนก่อนกระสุนอยู่ไหนวะกระสุนทอง กระสุนทองกระสุนทองเจอแล้วเว้ยไป ไปเว้ยท่อขาวท่อขาวเนี่ย เก็บไม่ให้ใครเก็บเลย โอ้เย่ มาแล้วมัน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 มาแล้วลงมาแล้ว ว่ะ มาว่าอะไรตอนนี้วะ อย่าเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ลำดองยำดองไอ้ยำดองใจเย็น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 โอ้เราเพื่อนกันแท้ๆนะเนี่ยเราเว้ยเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้วขึ้นไปดิวะเฮ้ย ขึ้นไปดิ ขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นไปดิวะขึ้นไป ขึ้นไปอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะเนี่ยเจอแล้วครับเจอแล้วอยู่ด้านล่างครับอยู่ด้านล่าง โอ้โห เต็มเต็มครับ ทำไงดีวะ โอเคครับในสุดการต่อสู้ก็จบนะฮะตัวผมนะได้ EXP 261นะฮะ point 366นะครับ EXP เพิ่มขึ้นเท่านี้ครับ 42.37 นะฮะโอ้โห โอเคครับ ทีนี้ไปเจอที่ part 3ครับสวัสดีครับ